สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ หลังจากโพสต์เต่างอยไปแล้วนะครับ ก็มีคนบอกว่าอยากเห็นแล้วนะครับ ก็เลยอ่ะมาดูกันดีกว่านะฮะว่าทีมเต่างอยนะฮะผมลงวันนี้ ซีซั่นสิบนะครับ เริ่มวันแรกผมก็เลยเอาทีมเต่างอยลงเลยนะครับ จริงๆทีมนี้เคยไปเล่นใน Great League ธรรมดามาแล้วนะฮะในซีซั่นก่อน แต่ว่าผมไม่ได้เอาลงนะเอาลงแต่รูป นะครับ ก็ทีมก็ประกอบไปด้วยบาสตอยนะครับ แล้วก็ ทอเทอร่านะครับ แล้วก็ทอโค นะครับผม ก็ บาสตอยเนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนน้ำ pure เลยนะครับ ก็จะแพ้ แพ้พืชแน่นอนนะครับ แพ้ไฟฟ้านะครับ ถ้าผมเลือกเป็น Water Gun นะครับ Hydro Pump แล้วก็ Ice Beam นะครับ ก็ Water Gun ก็จะเป็นท่าที่ปล่อยแบบปึ๊ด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 ได้เร็วมากเลยนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเก็บ Energy ได้ช้าหน่อยนะครับ ท่าที่จะปล่อยก็จะเป็น Hydro Cannon ไม่ใช่ Hydro Pump เออ Hydro Cannon นะครับ แล้วก็ Ice Beam Hydro Cannon ต้องใช้การ์ดเปลี่ยนท่าพิเศษนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอว่าใครที่ได้จาก Community Day มาก็ก็ได้อยู่นะฮะ Hydro Cannon นะครับ เป็นท่าที่ดีที่สุดของท่าน้ำแล้วนะครับ ตัวต่อมานะฮะ ทอเทอร่านะครับ เป็นโปเกมอน พืชบวกดินนะครับ พืชบวกดินนะครับ พืชบวกดินก็ ตัว ตัวนี้ผมจะใช้ท่า Razor Leaf นะครับ Razor Leaf จะเป็นท่าที่แรงหน่อยนะฮะ แต่อาจจะเก็บ Energy ได้ช้านิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าชาร์จเลือกเป็น Fancy Pants นะครับ ซึ่งเป็นท่า Community Day นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือ Stone Edge นะครับ ผมก็เอาไว้จำกัดอ่า Stone Edge ก็เอาไว้กำจัดพวกบินนะครับ Fancy Pants ก็แน่นอนฮะ พวกน้ำได้นะครับผม หรือตัวอื่นก็ได้ท่ามันแรงอยู่นะฮะ ส่วนทอโคตัวนี้โคตรจะอึดนะ ตัวอึดของผมเลยนะฮะ อ่าตัวนี้เป็นไฟล้วนครับ แพ้น้ำแน่นอนนะฮะ แพ้น้ำแพ้ดินนะครับ อ่าถ้าผมเลือกเป็น Fire Spin นะฮะ Overheat นะครับ แล้วก็ Earthquake ครับผมนะฮะนะฮะก็ท่าแรกเป็น Fire Spin นะฮะ แล้วก็ท่าชาร์จเป็น Overheat นะฮะ Overheat เนี่ยจะ drop Attack เราด้วยนะฮะเวลาใช้ แล้วก็ Earthquake นะครับ Earthquake ก็เอาไว้สวนพวกดิน นะฮะ สบายๆเลยแล้วถ้าแรงอยู่แล้วก็ไปสวนตัวอื่นก็ได้นะ หายวาบอยู่นะครับอ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าฮะ นี่ฮะ Battle Starting นะฮะ ปรับเสียงนิดนึง นะฮะ รอฮะ นี่ฮะ คนหนึ่งที่อ่าอยู่ rank หนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นผู้หญิงนะฮะชาวญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะโอ้โหใส่แว่นมาเลยตัวแรกเป็นโกแบทครับผม ตัวนี้เป็นค้างคาวร่างสามนะฮะมีท่า Poison Fang นะฮะแล้วก็มี Shadow Ball ด้วยนะฮะอันนี้ผมตีไปแล้วก็จะปล่อย Hydro Cannon ไปครับผมนี่ฮะพี่แว่นโอ้โหใส่แว่นนี่น่าไปขายลอตเตอรี่มากเลยนะฮะ นี่ฮะแมบนี่แล้วเขาก็กันมาฮะ แล้วเขาปล่อยมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเก็บนานแบบนี้กลัวเหลือเกินจะเป็น Shadow Ball นะฮะแต่ขอวัดใจหน่อยหนึ่งแล้วกันครับผม นี่ฮะ Poison Fang จริงๆด้วยนะผมหายว่าไปเลยนะฮะ แล้วก็ตีไปนะฮะผมจะปล่อยเป็น Hydro Cannon มาดูกันว่าเขาจะกันหรือเปล่า นี่ฮะดีฮะโอ้ยนะฮะ Swift พลาดครับเอาอย่าง Excellent อยู่ครับนี่ปล่อยไปเขาใช้เกราะหมดแล้วครับสองเกราะ เอาละฮะ ทีนี้ของเราเหลือเต่านะฮะเต่าไฟกับเต่าเอ่อเต่าพืชนะฮะเขามีท่าพิษนะฮะเราเอาเต่าไฟไปดีกว่าครับผมนะ แล้วปล่อยมาแบบนี้ผมกลัวเป็น Shadow Ball เหลือเกินครับ นะฮะแต่คิดว่าเขาน่าจะปล่อยพิษมาอีกรอบนั่นไงฮะปล่อยพิษมาอีกหนึ่งรอบแล้วผมจะพ่นไฟใส่นะฮะ นี่ฮะแล้วมารอลุ้นว่าอีกตัวหนึ่งของเขาเป็นตัวอะไรครับ ตอนนี้เราติดพิษอยู่นะฮะโอ้ยครับเป็นหนูครับ เจอนี่ฮะ Overheat แล้วเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนตัวเลยนะฮะปล่อย Overheat ไปก่อน นะฮะหนูทน Overheat ไม่ไหวแน่นอนนะ นี่หนูบ้านหนูบ้าน นะฮะแล้วผมก็จะเปลี่ยนเอาตัวพืชมาเพราะว่าตัวเต่าติดพิษโอ้ยแล้วเราเจอโปเกมอนอะไรเนี่ยแมลงพิษ โอ้โห แต่ว่าโชคดีว่าท่าแรกเขาเป็นพลังจิตครับแล้วผมจะปล่อยท่าเป็น ทันไหมครับอืมจะปล่อยท่าหินนะฮะไม่ทันนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะ เรามีเกราะครับ เกราะเราเหลือๆครับโอ้บักบัสครับโดนไปนี่ตายแน่นอนนะ นี่ฮะแล้วก็ปล่อยไปครับผมนี่ Stone Edge ไม่รอดครับผม แมลงเจอหินเข้าไปนะฮะหินทุบแบบนี้ ไม่รอดอยู่แล้วฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยไปฮะคนแรก โอ้โหนะฮะ ก็ชนะไปครับคนที่หนึ่งของซีซั่นเลยนี่สองหกห้าสี่ครับ นะฮะแล้วก็ต่อกันเลยครับ นี่ฮะ ยาวๆกันไปครับห้าตาลวดนะฮะใครที่สนใจ พี พี ลองได้นะฮะ สนุกสนุกครับผมนี่ฮะของเขาแรงสองเราแรงหนึ่งครับผมห้าสิบเก้าเลกอะไรสักอย่างหนึ่ง Bastiodon ครับเจอ Sandslash ตัวนี้เราชนะธาตุครับเนื่องจากฝั่งตรงข้ามเป็นดินเพียวครับผม นี่ฮะแล้วเขายังแพ้ตัวเต่าพืชเราแน่นอนนะฮะ นี่ฮะแล้วเขาปล่อยมาเป็นแอปซอครับเป็นโปเกมอนมืดนะฮะผมปล่อยเป็น Hydro Cannon ไปครับพี่แว่นปล่อยไปปูด โอ้แล้วเขาใช้เกราะครับผม Absorb โปเกมอนมืดนะฮะบางคนเรียกเป็นหมาเกาหลีหวีเป๋ครับโอ้โหผมงงเลย ไปหาอยู่ตั้งนานว่าตัวอะไร <laughs> Mega Horn ครับแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บ Energy แล้วก็ปล่อย Hydro Cannon ไปอีกสักรอบหนึ่งนะฮะโอ้แต่เขาตายก่อนครับ นี่ฮะเรามาลุ้นกันนะตัวอะไรครับโอ้ Stunfisk ครับเรียบร้อยครับเจอ Hydro Cannon ไปเขาน่าจะใช้เกราะครับโอ้นี่ผมใช้ตัวเดียวยาวเลยหรือเปล่ามาลุ้นกันครับผมว่าจะตัวเดียวชนะยาวเลยหรือเปล่าครับ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะฮะ นี่ฮะ Stunfisk เนี่ยเป็นโปเกมอนดินไฟฟ้านะฮะเจอน้ำเข้าไปเรียบร้อยครับ ฟืดนั่นฮะเกือบตายแล้วทีนี้เขาจะปล่อยท่ามาน่าจะเป็นท่าไฟฟ้าครับเราต้องใช้เกราะกันนะฮะเพราะผมอยากใช้บาทีอ่าบาสตอยยาวๆเลยนะฮะใช้ตัวเดียวยาวๆชนะสามตัวเขาให้ได้นะฮะนี่ฮะตีไปครับตีไปตีไปตีไปแล้วก็ Stunfisk ตายไปครับผมโอ้ยและทีนี้ผมจะปล่อยท่าน้ำใส่แซนสแลชได้ไหมทันไม่ทันครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับแซนสแลชโดนน้ำไปนี่ไม่เหลือครับนี่ฮะดีฮะเยี่ยมฮะสุดยอด ตัวเดียวเก็บยาวนะฮะโอ้โห หัวใจจะวายครับผม <laughs> นะฮะมันตื่นเต้นอย่างนี้แหละมันตื่นเต้นอย่างนี้แหละฮะ นะฮะไปยาวต่อเลยครับ นี่ฮะ ตัวนี้อะไรเอ่ยนะฮะมารอดูกันครับ เอ่อตอนนี้คนนี้เขาอยู่แรงหนึ่งนะใส่เสื้ออินเกรสด้วย นี่ฮะเป็นวิกตินนี่ครับตัวนี้ เป็นโปเกมอนไฟนะเรายืนสู้ด้วยท่าพลังจิต แล้วเขาเป็นไฟนะตัวเขาแพ้อยู่แล้วนะฮะ แล้วเขายังตีอยู่ครับ แล้วเขาปล่อยท่ามาผมจะปล่อยท่าแรกจนเขาตายแหละถ้าเขาไม่หนีอ่ะ <laughs> แต่ปล่อยไปก่อนครับกลัวเขาปล่อยท่ามาครับเขาใช้เกราะหรือเปล่าถ้าใช้เกราะแสดงว่ามีท่าครับ เอาตีไปฮะนี่ฮะแสดงว่ามีท่าครับ เมื่อกี้รออีกหน่อยนะ ไม่ต้องปล่อยท่าเลย Focus Blast โอ้ย นี่ฮะแล้วทีนี้เราก็เก็บ Energy แล้วจะปล่อยได้อีกหนึ่งปูดมาลุ้นตัวที่สองเขาเป็นตัวอะไรครับโอ้เป็นโปเกมอนพิษมืดครับผม เจ้าแมงป่องตัวนี้นะฮะปล่อยน้ำไปก่อนหนึ่งปรูดนะฮะ นี่ เอาเกราะมานี่แหละครับเราได้เกราะแล้วแล้วทีนี้นะฮะปล่อยน้ำไปอีกหนึ่งปรูดครับของเขามีท่าน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะเอา เอ่อเต่าพืชไปนะแล้วก็เขามีท่าพิษด้วยนะ เออมันมีหลายโอ้มันตัวนี้เล่นยากครับผม คือเขามีทั้งท่าน้ำแล้วก็ท่าพิษนะไอ้ท่ามืดนะผมก็เลยเอาเต่านี่เปลี่ยนครับ เพราะว่าเขาจะปล่อยท่าน้ำมานี่เขาเรียกว่าลงไปแล้วก็ เปลี่ยนตัวมารับตีนครับ น้ำแน่นอนนี่ฮะพอเอาน้ำมาพ่นใส่พืชมันจะไม่เป็นไรนะฮะ นั่นแหละฮะนี่เป็นเทคนิคครับผม นี่ฮะตีโอนะฮะปูเสฉวนครับตัวนี้เป็นโปเกมอนแมลงหินนะฮะ เขามีท่าหินแล้วก็ท่าแมลงนะฮะเราต้อง เอ่อ กันไว้ก่อนฮะนี่ X-Scissor ถ้าไม่แรงแต่ว่า นะฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยท่าพืชไปก็น่าจะตายแล้วฮะเพราะเขาไม่รีเกาะละนะฮะ อ่ะตัวนี้ก็ชนะไปครับ เทคนิคนะฮะอย่างเมื่อกี้ก็ผมรู้ว่า ไอตัวแมงป่องตัวนั้นนะฮะเขามีท่าน้ำผมก็เลยเอาตัวไฟไปล่อให้เขาปล่อยท่าน้ำแล้วก็สลับเอาพืชมารับท่าอ่ามันก็จะเป็นแผนอย่างหนึ่งนะครับ ก็ทดลองเอาไปใช้กันได้ครับผมนี่ นะฮะ พูดเหมือนเก่งนะฮะแต่ก็ไม่ได้เก่งเลยนะฮะ <laughs> อ่ะมาต่อกันเลยครับนี่ไปพูดพร่ำทำเพลงฮะ ยาวๆกันไปฮะ นี่ฮะรอครับนี่ เลเวลสองอีกเออ rank สองอีกแล้วครับ บาสตอยครับเจอกับวลาพมครับหรือว่าผมเรียกวลาพรนะ ซาลาเปาอร่อยฮะ <laughs> โอ้แล้วเขาเปลี่ยนตัวเอาเอาเอาส เอาโปเกมอนไอ้บันไซมานะครับนี่เขาคิดว่ามันเป็นพืชหรือเปล่า <laughs> มันเป็นหินนะครับมันแพ้น้ำ โอ้ยตายแล้ว สดูวูดูเนี่ยมันแพ้น้ำนะครับ แล้วเขามีท่าหินนะฮะเดี๋ยว ผมจะให้รับท่าหินไปก่อนนะฮะเต่า โอ้โชคดีไปครับเพราะว่า เอ่อถ้าผมเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งมาเขาอาจจะมีตัวแก้นะครับนี่ฮะปล่อย Hydro Cannon ไปฮะ คือถ้าเมื่อกี้ผมสลับเอาพืชมาเขาอาจจะมีตัวไฟก็ได้นะฮะโอ้โชคดีมากเขาเปลี่ยนก่อน เรียบร้อยสิครับสอุ้ยคือเอาหินมาชนชนน้ำได้ยังไงแล้วเขาปล่อยมานี่ฮะ แล้วเขาก็เอาตัวเดิมลงมาซึ่งจริงๆไม่ควรนะฮะ ผมก็เอาพืชลงไปได้ครับแล้วทีนี้เขาจะต้องหนีพอเขาหนีเนี่ยนะครับ เอาไม่หนีด้วย โอ้โหเอาน้ำสู้กับพืชเนี่ยนะเอาหนีแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนเอาเต่าลงมาแล้วฮะแต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนเอาเต่าลงมาเนี่ยขอสักดอกหนึ่งฮะ <laughs> นี่ฮะดูดเกราะมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเต่าเราลงมาเนี่ยเราจะปล่อย Earthquake ลงไปนะฮะ นั่นแหละฮะแล้วเราเปลี่ยนตัวครับนี่ เขาจะปล่อยท่าไฟมาพอดีนะฮะพี่เต่าของเราทนไหว มาดูฮะ แต่ผมไม่ไว้ใจมันหรอกครับโอ้ย พลังจิตครับทีนี้เขาหมดเกราะแล้วครับ ทีนี้เขาปล่อยอะไรมาก็ต้องกันแล้วฮะแต่ว่าเรามีท่า Earthquake ครับ ไฟโดนเนี่ยตายแน่นอนฮะ กันไว้ก่อนฮะเป็นท่าพลังจิตจริงๆโดนไปไม่ตายนะฮะแต่กันไว้ก่อนฮะ นั่นแหละฮะแล้วก็ตีไปครับปล่อย Earthquake ไป นะฮะปล่อย Earthquake ไปก็เรียบร้อยฮะ ไฟเจอดินเข้าไปก็เรียบร้อย นะฮะแล้วเขาก็ยังเหลือน้ำอีกหนึ่งตัวก็เราเอาไฟมาสู้น้ำฮะผมจะโอ้เขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่า เอ่อ อะไรนะ Water Pulse อะนั่นแหละฮะ Water Pulse ครับ ผมก็จะใช้ท่าแรกตีไปครับ ดีฮะพ่นน้ำมาฉันก็พ่นไฟใส่ครับนี่ฮะไฟชนะน้ำได้ครับ <laughs> นะฮะ อ่าว่ากันไปครับนี่ไฟก็ชนะน้ำได้เห็นไหม นะฮะไปต่อเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ Great League Remix นะฮะ ตัวนี้จะจำกัดนะฮะตัวไหนจำกัดบ้างไปดูคลิปที่แล้วฮะ Battle Starting มาแล้วฮะ บอสซอยฉันเลือกนายแล้วก็เจอกับ Stunfisk เอาละฮะ คือมาลุ้นวัดใจกันเพราะว่าเขามีท่าไฟฟ้าที่โจมตีเราได้แล้วเขาก็แพ้ท่าน้ำด้วยนะครับ แต่ว่าท่าเขาเร็วกว่าเราครับ นี่ฮะเขาปล่อยมาก่อนครับผมจะกันก่อนในรอบแรกนะฮะ นี่กันขู่กันขู่ มีกันขู่ด้วยกันขู่เดี๋ยวพี่แว่นพี่แว่นต่อไปเลยครับพี่แว่นพี่แว่นยิงต่อไปครับด้วย Hydro Cannon ฮะ นี่ฮะแล้วเขาปล่อยมานะแต่รอบนี้ผมจะไม่ใช้เกราะแล้วนะฮะปล่อยเขาไปเพราะว่า เราเก็บ Energy เราสามารถปล่อยได้สองครั้ง ซึ่งเขาก็จะต้องกันมาไม่กันก็ตายฮะ แล้วเชื่อว่าเขาจะต้องกันครับ กันไหม กันครับโหแล้วเราก็ปล่อยอีกรอบเลยครับนี่ไม่ให้เขาได้ตั้งตัวแบบนี้ฮะแล้วเขาจะกันไหมเขาจะเสียดายท่าชาร์จหรือเปล่าครับ ถ้าเสียดายท่าชาร์จเราจะได้เปรียบนั่นแหละฮะเขาเปลี่ยนเขาเสียดายท่าชาร์จครับ แล้วเขาปล่อยมานะฮะเราจะปล่อยเต่าตายนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะเอา นะเอาพืชก็ได้นะฮะ ไปสู้กับเขาครับ นี่ฮะเพราะของเราเป็นพืชดินนะชนะตัวนี้ใสๆครับ นี่ฮะแล้วเกราะเขาหมดแล้วด้วยนะครับมาดูว่าตัวต่อไปเขาเป็นอะไรฮะ นี่ฮะโอ้ตัวต่อไปเป็นไฟครับเหมือนเดิมครับ ขอหนึ่งดอกครับด้วยท่าหินแล้วเขาปล่อยมาก่อนนะฮะ ขออนุญาตกัน <laughs> ไม่งั้นตาย <laughs> โอ้ Weather Ball ฮะ Weather Ball ไฟฮะ แล้วก็ปล่อยไปเป็นท่าหินนะฮะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวที่สามเขาเป็นอะไรฮะ นี่ฮะ เป็นน้ำนี่ซวยเลยนะ มาลุ้นกันครับ โอ้ยเป็นน้ำจริงๆด้วยเดี๋ยวผมจะตีไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะสลับเอาไฟลงมานะฮะ นี่ฮะเพราะว่าเขาจะปล่อยท่าลงมานะฮะนี่ฮะปล่อยท่ามาเลย นะครับมัตเตอร์วอเออ Muddy Water ครับผมก็จะเอาเนี่ยฮะเอาไฟไปเผาน้ำ นะฮะ แพ้น้ำเหรอแพ้น้ำนี่แน่ overheat เลยนะฮะคือเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่า อ่า ตัวเต่าพืชเนี่ยจะตีเขาตายไหมผมก็เลยสลับมาอย่างน้อยก็คือเอาเต่ามาเก็บ ซี พี เขาไปได้อีกหน่อยเพราะถ้าสมมติสมมติเมื่อกี้ถ้าเต่าแพ้นะฮะเราก็สลับเอาเต่าพืชมายังตีชนะได้นะครับประมาณนี้ที่ผมคิดไว้อะนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยฮะ ชนะไปหมดเลยใสๆฮะ เรียบร้อยฮะ นี่ฮะแล้วก็จบแรงหนึ่งนะครับ การันตีฮะได้จับตัวสิงโตนะฮะสิงโตไฟตัวนี้ นะครับโอเคนะฮะพี่พี่กันสนุกสนุกนะอย่าไปซีเรียสมันนะฮะแพ้ก็อย่าหัวร้อนนะฮะใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะฮะผมจะโชว์นะฮะ สามเกราะสามเกราะ มีคนพูดถึงสามโล่สามโล่โดนโกงนะฮะผมเจอมาแล้วครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นกันคลิปหน้าครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมนะฮะกด subscription เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ